ปล่อยคลิปไปแล้ว ที่หน้าคลิปมีปัญหาแบบนี้ค่ะ แก้ไขยังไง คลิปนี้มีคำตอบไปฟังกันเลย
ไปที่โปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวของเราค่ะ
นี่ค่ะ มีคลิปนี้ที่ไม่สามารถโปรโมทได้ เกิดอะไรขึ้น เราสงสัยใช่ไหมคะ วิธีดูไม่ยากค่ะ ไม่ต้องไปถามใครเลย เราสามารถดูได้ด้วยตัวเองว่าผิดเรื่องอะไรเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาบอกว่าดูข้อมูลเชิงลึก เรากดไปเลยค่ะ ตรงข้อความที่ว่าไม่สามารถโปรโมทได้นะคะ กดปุ๊บ นี่เห็นไหมคะ ข้อความขึ้นแล้ว คลิปเรียวนี้มีเพลงที่มีลิขสิทธิ์ ไม่สามารถโปรโมทคลิปเรียวได้ เพลงที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยค่ะ เราต้องไปแบ่งรายได้กับเจ้าของเพลงค่ะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ครูทิพย์เอามาจากไหน ครูทิพย์เอามาจากแอปของเรียว เพลงที่มีอยู่ในคลังเพลงของเขานั่นแหละค่ะ เกิดปัญหาค่ะเห็นไหมคะ
วิธีแก้ก็ต้องลบคลิปค่ะ แล้วก็ทำใหม่ ทางที่ดีอย่าเสี่ยงลงเพลงไปดีกว่า ยังมีกรณีที่
ถ่ายคลิปแล้วมีเสียงแว่วเข้ามาในคลิปเราอะค่ะ ใครร้องเพลงอยู่ข้างๆ หรือเปิดเพลงข้างๆ ถ้าดังเข้ามาในคลิปเกิน 15 นาที ถ้า AI มันจับได้ค่ะ AI จะบอกว่าคลิปคุณมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ อาจถูกแบ่งส่วนแบ่งรายได้ ในฐานะที่เจ้าของลิขสิทธิ์เขายังใจดีกับคุณนะ แต่ถ้าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาใจร้ายกับคุณ เขาสั่งให้หยุดวิดีโอของคุณไปเลยพอหยุดคลิปวิดีโอของคุณเนี่ย การสร้างรายได้มันหยุดทันทีค่ะ ทำให้คุณสูญเสียรายได้ ในกรณีที่คลิปนั้นเป็นไวรัลแล้ว สร้างรายได้แล้ว มีคนเห็นแล้ว มียอดวิว มียอดคนติดตามแล้ว น่าเสียดาย ต้องมาเสียเวลาทำคลิปใหม่ ตัดต่อใหม่ ลงใหม่ แบบนี้ค่ะมันจะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นป้องกันก่อนที่มันจะเกิด ดูให้ละเอียดก่อนปล่อยคลิปนะคะ เพราะ AI ของ Facebook ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวพอสมควรค่ะ ถ้าเขาจับได้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เสียเวลาจริงๆ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ พิมพ์มาว่าดีนะคะ อยากรู้เรื่องอะไร สอบถามไว้ใต้คลิปอีกได้ค่ะ วันนี้ครูทิพย์สามเสียงสอนดี ลาไปก่อนค่ะ